โอเคครับ ก็สวัสดีครับ เจอกับผมอีกครั้งกับผม KC นะครับ ใน Plaplay Channel อาจจะมีตาล็อกแรกไปมองจอบ้างนะ โดยคลิปวันนี้นะผม ไม่ได้เป็นการ cast Game อะไรเลย เหตุที่ไม่ได้ทำการ cast Game วันนี้นะ เนื่องจากว่าผม พอดีว่าถามว่ามีอารมณ์เรื่องการเบื่อเล่น Game ตอนนี้ไหม ก็ค่อนข้างจะมีอารมณ์เบื่ออยู่เล็กน้อย ก็เลย มาทำคอนเทนต์ในรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งคอนเทนต์นี้ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากทำ <laughs> แต่มันเพิ่งผ่านช่วงวันฮาโลวีนมา และ ฮาโลวีนเนี่ยเป็นวันเกี่ยวกับ The Ghost นะครับ ขอไม่ออกเสียงภาษาไทยแล้วกันนะ ขอออกเสียงภาษาอังกฤษว่า The Ghost แล้วกัน <laughs> ผมเป็นคนกลัว The Ghost มากนะฮะ ก็ อยากจะบอกว่าผมเป็นคนกลัว The Ghost ที่ค่อนข้างจะ ไม่รู้สิ ผมแปลกที่ว่าผมกลัว The Ghost แต่ชอบ ดูหนัง Story หรือ Horror <laughs> ก็เลย บอกไม่ถูกว่า ผมกลัวจริงหรือกลัวหลอก <laughs> โอเค เดี๋ยว โอเค นั้นเดี๋ยวผมจะมาเปิดคลิปนี้กันดีกว่านะครับ โดยคลิปของผมในครั้งนี้นะครับ มันเป็นคลิปแนวประมาณนี้ นี่ ผมไม่ได้เปิด ว่ามันมาจากอะไรนะ แต่ว่าถ้าจะให้ขึ้นเนี่ย ผมขึ้นอันนี้ให้ เดี๋ยวนะ นี่ มาจาก channel ของ Scary Video นะครับ ซึ่ง คนกด Subscribe นี่ค่อนข้างเยอะนะ โอเค อาจจะมีโดนเรื่องลิขสิทธิ์ยังไงต้องขอประทานอภัยไว้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าลิงก์ในรอบนี้ไม่ได้แปะไว้ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าแก้ไขลิงก์ได้ไหมนะ ถ้าแก้ไขลิงก์ได้ผมจะแก้ไขดูหน่อยว่าจะแก้ไขยังไงนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวคงต้องไป เอา วิดีโอตัวเนี้ย แปะในคลิปแคปชั่นใน ภายหลังละกันนะ ผมไม่เคยดูนะ ขอย้ำก่อนว่าผมไม่เคยดูคลิปวิดีโอจาก Scary Video Channel ของช่องนี้เลยนะฮะ ผมลองพิมพ์คำว่า VDO The Ghost เข้าไปก็มันขึ้นแบบนี้ขึ้นมา ก็เลย แล้วมันขึ้นระดับต้นๆด้วยนะ ผมก็เลยมาขอลองจัดดูหน่อยแล้วกันว่ามันจะ <sighs> ไม่อยากเลย ค่อนข้างทำ intro ได้ดีจริงๆนะ อืม น่าจะเป็นคนปกตินะ อันนี้น่าจะเป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับเป็นคนปกติ หรือเปล่าวะ เฮ้ย อะไรอะ ฮะ ฮะ คืออะไรอะ ฮะ เดี๋ยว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  อันนี้อันนี้สำหรับผมมันยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์ อันนี้ผมสำหรับผมยังไม่เคลียร์นะ เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออเอออันนี้ผมเห็นอันนี้ผมเห็น อะไรอ่ะ อ่าอ่าอ่า อ่า คือเห็นเป็นคนลางๆนะฮะช่วงประมาณนี้นะบริเวณนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอทำการเปลี่ยนแบบใหม่คือ พอดีตอนแรกผมตั้งใจจะเปิดคลิปดูแล้วเป็น live stream ดูยาวไปเลยไง แต่ว่าถ้าทำอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะเสียเวลานะผมว่าก็เลยคิดว่าอาจจะต้องแบบ ถ้าเรามองว่ามันเคลียร์แล้วอะเราก็ขอข้ามเลยก็แล้วกันนะ อ่า อ่า อันนี้มันจะยังไงอะเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมหวังไว้ว่ามันจะไม่มีฉากแนวประเภท jump scare นะ คือไม่ค่อยชอบเลยประเภทแบบเกี่ยวกับ jump scare เนี่ย เฮ้ย โอ้ โอ้ ผมบอกตรงๆเลยนะ อ๋อ ผมว่าคลิปวิดีโอตัวเนี้ยกับ2ก่อนหน้านี้นะ แม่งโคตรต่างกันเลย <laughs> มันต่างกันยังไงรู้ไหม คือถ้าเราลองดูณเหตุการณ์อะ คือคลิปแรกอะ มันจะเป็นเกี่ยวกับแบบเหมือนคนเขาขับเข้ามาเพื่อดูกับประชากรที่แบบว่าเข้ามาทำงานกันใช่ไหม แล้วอยู่ๆมันก็เกิดแบบเป็นภาพบุคคลขึ้นมา ส่วนคลิปที่2เนี่ย เป็นภาพลางๆขึ้นมา แต่เหตุการณ์ตรงนั้นน่ะมันอยู่ไกลกันไง และเป็นแสง มันมีแบบเป็นแสงสว่างนะครับ มันก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยน่ากลัว แต่พอมาเจอกับภาพบรรยากาศหรือในวิดีโออันเนี้ยค่อนข้างจะตื่นเต้นอ่ะ คือแบบ โอ้โห จะพูดยังไงวะ คือไม่เคยรู้สึกแบบ หัวใจเต้นอย่างนี้มาก่อนเลยนะ แล้วแบบว่า ถึงขั้นแบบ จับอย่างนี้ตลอดเลยอะ ไม่ปล่อยอะ จริงๆนะ คือแบบไม่เคยคิดว่า <laughs> ตัวเองจะมาทำคลิปประเภทนี้อะ โอ้ย แต่เดี๋ยวนี้ผมจับไม่ได้อะ เพราะว่าแบบมันลุ้นอะ มันคิดแบบว่า เฮ้ย มึงอย่ามาจัมป์สแกร์กูนะ กูขอละ ไม่เอาละ โอ้ เดี๋ยวขอดูเฉลยก่อนนะฮะ มันเป็นยังไงอยากรู้ อ๋อ อ๋อ เห็นภาพเป็นบุคคลหนึ่งนะฮะ อันเนี้ยผมพูดเลยนะ ไม่จำเป็นต้องเป็น The Ghost นะ เป็นคนธรรมดาผมก็กลัวนะ ไม่รู้ว่าต่อให้แบบ เป็นคนใกล้บ้านเรือนเคียงกันน่ะ แต่ถ้าเป็นคนไม่รู้จักอะ แล้วมันอยู่แบบทำแบบเนี้ยมันก็น่ากลัวนะ โอ้ โอเค มาต่อ เดี๋ยวกอข้ามเลยแล้วกันนะฮะ น่าจะเป็นช่วงนี้นะ ฮะ อ๋อ อันเนี้ยเดี๋ยวๆๆ อันเนี้ยผมบอกเลยนะ ผมกอข้าม อันนี้ถือว่าเป็นการ fail แบบผ่าน live stream เลยอะ คือพอดีว่าผมกดคลิกข้ามแล้วนะ แล้วมันแบบเป็นเหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นตรงนี้แล้วว่า มันเห็นวัตถุสิ่งหนึ่งแล้วก็ลอยออกมา มันไม่ลอยออกมาหรอก คือลอยเคลื่อนที่แหละ แล้ว เหมือนประมาณว่า สำหรับผมนะ เมื่อกี้ตอนที่ดูอะยอมรับว่าอาจจะมีความไม่ได้น่ากลัวอะไร เพราะว่าเนื่องจากว่า อย่างที่บอกอะมันคือแบบณสถานที่หรือภาพบรรยากาศมันไม่ได้ สร้างให้แบบรู้สึกกลัว แล้วอันเนี้ยสำหรับผมนะผมว่ามันไม่ได้น่ากลัวเลย แต่ว่ากลับรู้สึกว่ากลัวซาวเสียงมึงมากกว่าเนี่ย โอ้ย เนี่ยซาวเนี่ย <chuckles> คือมันทำแบบเป็นซาวเสียงที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยเกิดอะไรอะ คือมันลุ้นระทึกอะ อ่ะงั้นเดี๋ยวไปอีกคลิปหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะกอประมาณนี้ดู นี่ นี่อันนี้น่าจะเป็นคลิปใหม่นะอีกคลิปหนึ่งนะ
Sir dog loose.
อ๋อ อืม อ่ะ ดูจากคลิปเลยนะพูดเลยว่า ตอนแรกก็แบบไอ้ผมมาไประแวงตรงไหนรู้ไหม <chuckles> ผมไประแวงช่วงหน้าต่างอะ <chuckles> คือคิดว่าหน้าต่างมันต้องแบบ เฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่เลย ไอ้เหี้ยแล้วไปโผล่อยู่ตรงประตูเนี่ย <chuckles> แล้วดูจากภาพอะผมมองว่ามัน อย่าหาว่าผมลบหลู่นะครับแต่ว่าขอพูดตรงๆว่ามันดูแบบ มันดูเฟกเนื่องจากว่ามันไม่ได้ดูภาพเป็นสมจริงเหมือน 3-4 คลิปที่แล้วอะ มันก็เลยรู้สึกแบบว่าไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น นี่มีทำแบบซูมใกล้ๆด้วยนะ แล้วก็ฟูบเลยนะฮะ โอ้อันนี้มาคลิปใหม่ทันทีเลยเหรอเฮ้ยยังตั้งตัวไม่ทันเลย คลิปนี้ผมเห็นแล้ว ยอมรับว่า กึ่งๆนะ ไม่ได้เชิงน่ากลัวเพราะว่ามันไม่มีซาวเสียงอะไรมากนะฮะแต่ก็ ดูจากภาพแล้วก็ค่อนข้างจะ นิดนึงอะนะ โอเค ไปดูต่อ ดูจากภาพเนี่ยช่วงประมาณนี้ครับมันมีอะไรออกมาด้วย อันนี้ค่อนข้างจะ อึกทึกนิดนึงนะฮะไปดูคลิปต่อไปกันเลย คลิปต่อไปนี่ผมมองว่าไม่ค่อยน่ากลัวเพราะผม มองคลิปแบบนี้มาหลายรอบแล้ว ให้เครดิตก่อนนะครับ Scary Video นะครับก็เป็นเจ้าของคลิปนี้นะครับอย่างเป็นทางการซึ่งผมเอาคลิปนี้มาเพื่อดูเพื่อเป็น reaction ของตัวผมเองนะฮะ เพิ่งเห็น ก็ บอกไม่ถูกอะนะเพราะว่า คือเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ ผมขอแป๊บหนึ่งนะ ขอวิเคราะห์กับวิดีโอตัวนี้แป๊บหนึ่ง มองในความเป็นจริงนิดนึงนะครับกับมองในสิ่งที่เราคิดว่าเป็นความเชื่อนะครับ ผมมองว่าถ้ามองเป็นความเชื่อก็ค่อนข้างจะ นิดนึง <laughs> ไม่ใช่นิดนึงก็ได้โคตรจะเลยอะ แต่ถ้ามองในความแบบจริงนะผมมองว่า ก็ มันอาจจะเป็นภาพตัดต่อได้นะครับเนื่องจากว่า เมื่อกี้มันเป็นภาพเลย ภาพแลนออกมาเนี่ยแต่ที่ผมมองว่ามองได้ทั้งความเชื่อและความจริงเนี่ย คือที่ผมจะบอกว่ามองความเชื่อคือภาพวิดีโอตัวเนี้ย อ่ะผมเอาหน้าผมออกแป๊บหนึ่งนะ นี่ ช่วงตรงนี้ครับมันเป็นเหมือนภาพกล้องนะ มันไม่ได้เป็นภาพแบบดิจิตอลที่แบบว่าเป็นหน้าผมแบบ หน้าแบบนี้มันจะสามารถแต่งอะไรก็ได้ แต่นี่เป็นภาพกล้องจริง ซึ่งถ้าภาพกล้องจริงอ่ะมันเป็นแบบนี้ค่อนข้างจะ อาจจะแบบ มันมีความเชื่อได้นะครับ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ <laughs> วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเค ไปถึงครึ่งทางแล้วนะครับ กับคลิปวิดีโอในครั้งนี้ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ไม่รู้ว่า ทาง Scary Video จะเห็นวิดีโอของผมคลิปนี้เมื่อไหร่ หรือคลิปนี้จะโดนแบนยังไง เนื่องจากว่าผมก็ไม่ได้ไปติดต่อคุยกับอะไรทางช่องของช่องนี้ <sighs> ก็ขอI go to ไม่ใช่ I go to สิ I thank you Scary Video for video clip 11 Scary Movement นะครับ <laughs> นะครับด้วย <laughs> โอเค โอ้ย ไปถึงครึ่งทางละมา อันนี้เดี๋ยวผมว่าผมขอข้ามดีกว่า เพราะว่ามันไม่ค่อยอะไรมาก โอ้ยเหี้ย โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยแทบช็อก โอ้ยผมแทบช็อกอ่ะ โอ้ย ดูต่อไม่ไหวอ่ะจริงๆตอนเนี้ย ขอพูดจากใจจริงครับ ขอขยายหน้าจอตัวเองแป๊บหนึ่ง ก็ จากความรู้สึกที่ดูคลิป ตะกี้นะ มันถามว่ามันมองว่าน่ากลัวไหมมันก็ค่อนข้างจะ ไม่ได้น่ากลัวอะไรที่เท่าที่คนเขามองว่าเอ้ยมันก็แค่ ประตูแง้มกับ ประตูปิดได้นะฮะ แต่ว่าสำหรับผมผมมองว่ามันก็น่ากลัวนะ ไม่ผมบอกเลยว่านี่คือไม่ได้เป็นการ acting อะไรของผมนะผมพูดเลยว่าผมไม่ได้ acting มาแบบมา สร้างว่า โอ้อะไรแค่วิดีโอแค่แบบคนวิดีโอแล้วก็ประตูเปิดได้ประตูปิดได้ แต่ ผมมองว่ามันค่อนข้างจะ ทำให้ใจส่อได้เหมือนกันนะ โอ้โห ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ โอ้ไม่เคยคิดเลยว่าจะ เจอวิดีโอแบบนี้กลางไลฟ์ตัวเองนะฮะ โอ้ยยังไงก็ขอบคุณครับที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับแล้วก็ ผมอยากฝากขอบคุณนะครับ thank you Scary Video นะครับที่ผมไปขอผมไม่ได้ขอเขาหรอกแต่ว่าผมไปเปิดคลิปเขามาดูเลยแหละ ซึ่งผมว่าเขาคงได้ยอดวิวจากคลิปนี้อ่ะเพราะเนื่องจากผมก็ดูเขาเกิน1 2 1-5 นาทีอ่ะ โอ้ย ก็ค่อนข้างจะ สุดๆอ่ะนะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ที่ช่อง Plaplay Channel ด้วยนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าจะพาไปรีวิว cast Game อีก หรือไม่ก็ ผมเดิมทีช่องผมจะทำเกี่ยวกับ Gunpla ก็ในอนาคตก็คงอาจจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับ ในการที่จะไปหา Gunpla ตัวใหม่มารีวิวนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ผมมีนะ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีตัวที่ยังไม่ประกอบอีกนะครับ ส่วนตัวที่ผมเคยมีประกอบไปล่าสุดเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นการโปรโมทเล็กน้อยไปสักนิดนึงนะครับ นี่ 1.5 Gundam นะครับ ซึ่งก็แต่ละคลิปของผมก็เมื่อก่อนจะเป็นพวกรีวิว Gunpla กับ cast Game หรือรีวิวนะครับ แต่รอบนี้มาเป็นแนว reaction เกี่ยวกับแนว horror ก็โอ้โห ข้ามสไตล์ตัวเองไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ที่ช่อง Plaplay Channel ด้วยนะครับ ใครชอบช่องผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ตอนนี้พูดบอกตรง <laughs> พูดไม่ถูกแล้ว โอเค บ๊ายบายครับ see you.